สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็จะพามารู้จักกับตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราแม่กบนะคะ คือแม่สุดท้าย ตัวที่ไม่ตรงมาตรามีทั้งหมดอยู่สี่แม่นะคะ ก็คือแม่กบ แม่กด แม่กล แล้วก็แม่กบนะคะ สี่แม่นะ วันนี้เราพูดถึงแม่กบล้วนๆนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กบ ก็คือคำที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่ากราบ ครอบ เคลือบนะคะ กรอาบกราบ เห็นไหมคะ พยัญชนะตัวอื่นนะที่สะกดแล้วออกเสียงเหมือนกับบอใบไม้สะกด เราเรียกว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่บอใบไม้ แต่เวลาสะกดออกมาแล้ว เสียงมันจะเหมือนกับบอใบไม้สะกดนะคะ เราจึงเรียกว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะคะ มีอยู่สี่ตัวคือปอปา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภานะคะ หรือจะเรียกว่าปอ พอ ฟอ พอนะคะ ปอปาก็สะกดอย่างเช่นบาป สาบแช่ง ทูบ รูป สรุป บุปผา ทวีป สัปดาห์ เทป ลิปสติก เห็นไหมคะ สะกดด้วยปอปาหมดเลยนะคะ ส่วนพอพานสะกดอย่างเช่นคำว่าเคารพ รอโอพอรบ คำศัพท์สออะพอศัพท์ รูปภาพ พออาพอภาพ โทรศัพท์ ลพบุรี อพยพ อาชีพ ประสบ เห็นไหมคะ ผสมด้วยพอพานหมดทุกตัวเลยนะคะ ส่วนคำอื่นก็จะมีทัพพี ยาเสพติด กองทัพ ทรัพย์สิน นพรัตน์นะคะ อันนี้ก็สะกดด้วยพอพานนะ ต่อไปสะกดด้วยฟอฟันนะคะ ฟอฟันสะกดก็จะมีเสิร์ฟ ชูชีพ บุฟเฟ่ ลีฟ ยีราฟ กราฟ ไมโครเวฟ เซฟ ข้อมูล พอสำเภาสะกดนะคะ ก็ได้แก่คำว่า โลภ นบ ปรารภ ลาภนะคะ รออาพอลาภ เห็นไหมคะ มาตราตัวสะกดแม่กบนะคะ ที่ไม่ตรง มาตราก็จะมีอยู่สี่ตัว คือปอปา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา หรือเราเรียกย่อว่าปอ พอ ฟอ พอ เวลาออกเสียงก็จะออกเสียงเหมือนกับบอใบไม้สะกดนะคะ จึงเป็นมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราในแม่กบนะคะ วันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ